เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามได้เวลาแล้วล่ะครับผมวันนี้เราจะมาลุ้นกันในเทหน้าตักพากย์ไทยในวินาทีที่ทุกคนอยากจะผ่านเข้าไปเล่นมากที่สุดนั่นคือ Final Table ซึ่งเป็นจุดที่ต่างฝ่ายต่างหลีกเลี่ยงการปะทะกันในช่วงจังหวะนี้สุดๆ เพราะตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน แต่ถ้าสุดท้ายมันจำเป็นก็ต้องปะทะกันเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ล่ะครับอ่ะเริ่มเกมมาครับโอ้โหมาด้วย action ที่หมอบกันทั้งโต๊ะเลยมาถึงพี่โปรโป๊กเกอร์สัญชาติฝรั่งเศสอย่างพี่ออซอกครับ ตัดสินใจแค่ call ไปจากตำแหน่ง small blind ด้วยไพ่ ace 6นี่เป็นการท้าชนไปในตัวครับผมบอกเลยว่าใครกล้าก็มาเลยอ่ะต่อมาเป็นพี่วาเชนคอฟครับมีไพ่ king 4ข้าวหลามตัดยังพอมี flush ให้ได้ลุ้นตัดสินใจเช็คไป เรามาดูflop เปิดออกมาเป็น 9 แหม่มแจ็คโอ้โห พอไพ่เปิดออกมา range สูงแบบนี้ครับพี่ออซอกตัดสินใจ bluff ออกมาดื้อๆเลยครับผมจำนวน 100,000 ชิป เรียกว่าเปิดก่อนเพื่อหาความได้เปรียบ แต่ทว่าครับมันไม่ง่ายไงเพราะว่าพี่เวทครับมีไพ่ที่สามารถพัฒนาไป flush king ได้เรื่องอะไรกูจะยอมหมอบจะยอมแพ้ ก็แค่ call ตามไปเลยครับผมอ้าวมาดู turn เปิดออกมาเป็น 3ข้าวหลามตัดทำให้ตรงนี้ครับพี่ออซอกมี ace ข้าวหลามตัดอยู่ เลือกที่จะ bluff ต่อไปแบบไม่มีแผ่วปลายเลย รอบนี้มาด้วย size bet ใหญ่มาหือมา 325,000 ชิปครับ คือตรงนี้เนี่ยถ้าคู่ต่อสู้เป็นไพ่ที่ไม่มีอนาคตเนี่ย ผมว่าโยนไพ่ทิ้งแบบ100%ครับ แต่ถ้าว่าครับพี่แวดครับแกมีไพ่ที่โคตรใหญ่อะเข้าใจปะไพ่มันใหญ่กว่าใจ อันนี้ใจใหญ่กว่าไพ่ flush king นี่ต้องบอกเลยว่าเข้าทางสุดๆ แบบไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆก็พอครับอ่ะหลังจากทำเป็นนิ่งอยู่แป๊บหนึ่งครับ ตัดสินใจ call เข้าไปริเวอร์เปิดออกมาเป็น 3 ครับ ตอนนี้มีไพ่ที่เป็น pair on board เพิ่มขึ้นมาอีกกลายเป็นบอร์ดที่ว่ามันทวีความน่ากลัว มีความร้อนแรงสูงเปรียดอ้าวทางฝั่งของพี่ออซอกครับ จัดการเล่นใหญ่แบบรัชดาลัยเธียเตอร์ พี่บอยทะคนเกียรติมากำกับให้เองเลยครับ เลื่อนชิปออกมา 2 ตั้ง bet แบบ over pot โคตรโคตรเวอร์เวอร์ที่1,200,000 ชิป ซึ่งการ bluff ตรงนี้ครับ ผมต้องยอมรับเลยว่าพี่เวสครับ โอ้โห เล่นเอาอยู่ไม่สุกหน้าอมทุกข์ขึ้นมาทันทีเลยครับอ้าวขยับตัวไปมาแบบว่า เอ้ยทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ เอายังไงดี call ไปดิอ้าวซึ่งการที่ bluff พลาดไปตรงนี้ของพี่ออซอกครับ บอกเลยว่าสูญเสียชิปหายไปถึง 1,705,000 ชิป ประมาณ 21 big blind ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะเอามากๆสำหรับช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ และดูครับหลังจากที่เขารู้ตัวว่าเขาจะ bluff ได้ สีหน้านี่โล่งโจ้งโล่งใจสุดๆ แบบนี้แหละครับ ความรู้สึกที่ Final Table มันอยู่แค่เอื้อมอะเข้าใจปะคิดว่า hand นี้ครับพี่ออซอกมีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าครับ และถ้าเป็นเราจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้ส่วนผมขอพอกันครับ หมายถึงว่าวันนี้ขอพอก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ